เล่นด้วยกันเมื่อกี้
เธอใช่ไหมที่ ไปเล่นเกมอันนั้นน่ะ ที่ไม่ได้อยู่กลุ่มคู่กันอะ
อือฮึ เออเราไม่ได้2-3 วันแล้วเกมเนี่ย เน็ตเราไม่มี
ก็เริ่มเลยใช่ไหม
อืม อืม ไม่มีหรอก
อุ้ยเพื่อนอยู่เป็นเพื่อนตัว ป้าไม่ใช่กินร้านไหนนะอย่าเพิ่งกินร้านไหนนะ อย่าเพิ่งกินร้านไหนนะ หนูยังไม่ได้ใส่เสื้อในกับกางเกงเลย
โอ้โห อืม แต่ดูคอมัน
เพื่อนจะเป็นสไนเปอร์ส่วนเขาอาจจะเป็นนักร้องเวลาแก
โอ้เล่นไม่ค่อยเก่ง เล่นไม่เก่ง
เอาจริงดิ
ไม่มีใครนะ ไม่มี
เพื่อนระวังด้วยนะอาจว่ามันมีคนเยอะก็ได้ โอ้ เฮ้ยโยแมน บอกแล้วว่าระวัง บอกแล้วให้ระวังก็ไม่ระวังอ่ะ แล้วคุณได้สั่งทำอะไรนะ โอ้
โอ้ยมันอยู่ตรงนี้ มันอยู่ตรงนี้ มันอยู่ตรงนี้ มันนี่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 หมดมันนี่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  มันนี่ เฮ้ยระวังมันมาสองตัว
เกิดอะไรขึ้นในนั้นน่ะ ว่า ไอตัวจิ๋วมันใจ ไอสีฟ้ามินน่ามันโหดเกิน ฟ้ามินมันโหดเกิน ไอฟ้ามินตัวจิ๋วมันตัวโหดเกิน โหดอะโหด โหดมากอะโหดมากนะ ตอนที่เขาเข้าเกมเธอมาได้ไงอะ
คุมดีกว่า
เอาอันนี้
จะเปลี่ยนเรื่อยๆ อยู่ตรงนั้นอยู่ตรงนั้น เออ มันย้อน
อ้าว อ้าว
ย้อน มันย้อนเรารู้มันแล้วมันย้อนเวลา ไอ้คนที่สองอ่ะไอ้สีดำคนนี้ที่เรา ย้อนอ่ะ
มี speed เพื่อนอย่างไวอะบอกไว้ก่อนอะแต่ตอนนี้เขาจะ ออก
ไม่มันเป็นย้อนอ่ะ
เพื่อนแป๊บนึงนะเขาขอ
โหย้อนโกงอ่ะ
เพื่อนแป๊บนึงนะเขาขอแอบก่อนเดี๋ยวเขาไปเดินก่อน
ย้อนตรง สีดำเป็นย้อนหมดเลยมั้ง น่าจะย้อนดำ
ตอนนี้เขาอะ
ดำเป็นย้อนหมดเลยนะ เอ้ยแดงมาแดงมาแดงมาเพื่อน
แดงไม่เห็นฉันหรอก ฉันแอบ แต่ตอนนี้ฉันอยู่ที่โลตัส อันนี้
ถ้าคน มันมีสีแดง ว่ามันสีอะไร
ได้
ดำสามตัวเลยเพื่อนสีดำสามตัว
<laughs>
ท้องอ่ะแม่
สามนะสีแดงอีกหนึ่งตัว แล้วก็สีดำหนึ่งเป็นห้า ไอ้ดำน่าจะชนะเพื่อน ดำเดี๋ยวนั่งสามตัว
ได้ เดี๋ยวหนูหาขนมก่อนนะ อืมไม่ได้ ขนมนี้อยู่ไหนอะ อ๋อนี่ไง
เหมือนกันนี่
ไม่ใช่ไงเหมือนกันแต่อันนี้ไม่เผ็ดส่วนอันนี้เผ็ด ไม่เอา
เพราะตอนนี้มันอยู่ห้องไฟเลยหมด
แต่ตอนนี้เขารู้แล้วว่าสีอะไร
ออกไปแล้วห้องไฟ
ตอนนี้เขารู้แล้วสีอะไรสีดำ
เออดำนั่งสามดูเอ้ยตรงนี้มัน
แหน่
เฮ้ยมันร้องมันร้องมันร้อง
เออ ฉันว่า
ร้อง
<laughs>
ใกล้บ้านพี่ยุ้ยเลยอ่ะ 500 เมตรเอง
ย้อนโกงว่ะ
หืม
อยู่เนี่ย
ว้าวมันโล่งแล้วใช่ไหม
เมื่อกี้เราเห็นนายเลเวล124อยู่เลยนะ
โห
125
ดูไม่เสร็จอะตอนนี้คนรอลูกห้าแล้ว ก็เพื่อเขาอ่ะ
อะไรนะ
เฮ้ย
มันไม่ใช่ชัดมันพูดไม่ชัดอ่ะ
เพื่อน ช่วยกูด้วย ในที่สุดก็ออกปากเลยละ เออ เริ่มเลยใช่ไหม
เราไม่อยากไปโรงเรียน
ฮะวันนี้ได้ไปเรียนแล้วเหรอ
ไม่หมายถึงว่าไม่ได้ไป แต่ว่าไม่อยากไปเรียนไง
เธอ
วันจันทร์อะ
เธอเปิดโรงเรียนกี่วัน เอ้ยไม่ใช่ เธอไปโรงเรียนกี่วัน
ก็สองไง
กระป๊าหนูได้ไปเรียนปะ หนูได้ไปเรียนปะ
ฮะ ไปดิแต่วัน
เพื่อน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 ทำไมเขาไม่ได้ไปเรียนอ่ะ เขาก็หยุด2 วัน
41 ในการขนย้ายผู้ป่วย
เราก็อยู่สองนะ
ดร.สุรศรีกิติมณฑล
แล้วก็หยุด2 วัน
สำนักงานทรัพยากร
อ๋อ คิดออกแล้ว ตอนนั้นอ่ะ เธออะหยุด3 วันใช่ไหม
ประเมินสถานการณ์น้ำที่กำลังท่วมภาคใต้
แต่ตอนนี้เธอเปิดโรงเรียน
วันที่2ถึง4ธันวาคมจะมีปริมาณฝนตกต่อเนื่อง
เขาไปแข่งขัน
ภาคใต้ตั้งแต่จังหวัดสุราษฎร์
จะเปิดโรงเรียน3วันแล้วก็หยุด2วันใช่ปะ
จะยังคงมีฝนตกและในช่วงระหว่างวันที่4ถึง6ธันวาคมพื้นที่
ฉันเนี่ย
ชายแดนภาคใต้ก็จะ
บางคนก็หยุดเว้ยเพราะว่าไปแข่ง
ผลต่อการ
หัตถกรรม
สู่
ฉันไม่ไป
มีพื้นที่ประสบ
ตัวแทน
7จังหวัดได้แก่จังหวัด
อ๋อ
สตูลพัทลุงสงขลายะลา
แต่ โรงเรียนบ้านห้วงกระแจของเขาอ่ะซ้อมวอลเล่
สำนักงานบริหารกิจการภาษีแห่งชาติจีนออกประกาศว่าจีน
ทำเชื่อฉัน
การใช้ใบแจ้งหนี้อิเล็กทรอนิกส์ที่มี
เราไม่อยากให้งานกีฬาสีเริ่มเลยอะ
ทั่วประเทศโดยจะเริ่มวัน ที่ 1 ธันวาคมนี้
นั้นน่ะเขาได้ไปเชียร์ด้วยแบบเชียร์แบบโคตรเหนื่อยอ่ะไม่มีแอร์
มีผลทางกฎหมายเช่น
แต่ตอนที่อยู่ในโรงเรียนแต่ตอนที่อยู่ในโรงเรียนอ่ะมีแอร์เยอะมาก
แบบใหม่มีองค์ประกอบข้อมูลใบแจ้งหนี้เป็น
เขาได้ไปเชียร์เสร็จแล้วเขาได้ไปเชียร์เสร็จแล้ว
ได้สะดวกยิ่งขึ้น
แต่ตอนนี้เขาก็ได้
ไม่อยาก
เตือนภัยล่วงหน้าโดย
กีฬาสีอ่ะ
ถ้าเธอไม่อยากเรียนกีฬาสีเธอก็บอกว่าไม่ต้องเรียนดิเธออ่ะ
อ๋อ อันนั้นปกติเราก็ไม่ไป
เธอเรียนโรงเรียนกีฬาสีเหรอเธอเรียนกีฬาสีเหรอ
ไม่อ่ะมันจะถึงแล้วอ่ะไม่อยากให้ถึงไม่อยากไปวิ่งขี้เกียจ
อ๋อไม่อยากให้เธอไม่อยากซ้อมปอลเล่เหรอ
ใช่เราได้วิ่งแข่ง
อ๋อให้วิ่งแข่งเธอก็ไม่ต้องวิ่งดิก็ในขนาดห้องเขาอะยังไม่มีคนซ้อมบอลเล่เลยในห้องเขาอะในห้องป.3 ของเขาอะยังไม่มีใครซ้อมบอลเล่เลย แล้วก็ตอนที่ปามี่บอกว่าไม่อยากซ้อมก็แล้วพี่อาร่าก็บอกว่าปามี่อะบอกว่าไม่อยากซ้อมแล้วพี่อาร่าบอกว่าไม่ต้องซ้อมดิบอกว่าหนูไม่ซ้อมแล้วค่ะแบบเนี้ยไม่ต้องซ้อมดิพี่อาร่าบอกอะแล้วปามี่บอกว่าโอเคไปแล้ว
แต่วิธีเธอก็ดีนะเวลาเธอเสียงดังพี่เธอด่าไหม
ฮะ
เฮ้ยเฮ้ยอยู่ไหมเนี่ยเฮ้ยอยู่ไหม
ดู
เออเวลาที่เธอเล่นเกมเสียงดังพี่เธอด่าไหม
อะไรอะอะไรนะ
เธอเล่นเกมที่เสียงดังพี่เธอด่าไหม
ก็ดังนะ
ของที่เราด่า
เธออยากได้ยินที่เขาด่าคนอื่นใช่ไหมเธออยากรู้ว่าเขาด่ายังไงใช่ปะ
เราได้ยินที่เราด่าพอเราเล่นเกมไม่เห็นเสียงดังเลย
อะไรยังไม่ได้พูดยังไม่ได้ด่าเลยแบบนั่งดิก็เราถึงบ้านก่อนแต่ตอนนี้ยังไม่ถึง พร้อมยังพร้อมยังให้เขาเสียงดังพร้อมยัง เอ้ย
ฮะ อะไร
เร็วเลยใช่ไหม
พอแล้วเออพอแล้ว
มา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 หมูเด้งหมูเด้ง เขารู้แล้วฮันนี่จะขอไข่โอ้ย ฮัลโหลมันจะ แสนพันพับ ตัวหายใส่พันพับพับดาวิสบายที่เธอที่ติดวัดไทย
เธอไม่ต้องแปลกใจนะเพราะว่าเน็ตเราไม่ดี
เออฉันว่าไม่ต้องฉันว่าไม่ต้องฉันว่าไม่ต้องฉันว่า หนี หนีก่อนหนีก่อนเจ๊เจ๊หนี ฉันบอกแล้วว่าให้หนี ฉันบอกแล้วว่าให้หนีเธอไม่หนีอ่ะ เธอไม่หนี
ตอนเรียนไทยอ่ะ แล้ว ตอนเรียนไทย
เออ เฮ้ย ไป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  เนี่ย หมูเด้งหมูเด้งหมูเด้ง เอ้ย เอาเพลงอะไรมาเนี่ย เอาเพลงอะไรมา เอาเพลงอะไรมาเนี่ย
พวกเราสร้างอนาคต
เออฉันว่ามันร้องเพลงอะไรไม่รู้ เออฉันทุกคนฉันว่าแค่นี้กันนะคะทุกคน บ๊ายบาย